สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sky Said That นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาใน Pick a Card Deck นะคะ ในหัวข้อที่ว่าใครกันที่แอบชอบคุณอยู่นะคะ โดยเราจะมีทั้งหมด สาม กองไพ่ให้เลือกนะคะ อันนี้คือกองที่หนึ่ง กองที่สอง แล้วก็กองที่สามนะคะ ให้เลือกกองที่รู้สึกว่าดึงดูดตาดึงดูดใจที่สุดนะคะ แล้วถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ ทีนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราจะมาเริ่มกับไพ่กองแรกกันเลยนะคะ กองนี้เนาะ เราก็มาดูกันนะคะว่าใครกันนะที่แอบชอบคุณอยู่นะคะ อืม ขอดูก่อนนะจ๊ะ คนคนนี้นะคะ อาจจะเป็นคนที่โตกว่าคุณได้นะคะ อาจจะมีพลังงานของธาตุลมและธาตุดินได้นะคะ คือเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างมีความสนใจในตัวคุณนะคะ แต่ว่าเขาอะคิดว่า อืม ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงหรือว่าจะไปทางไหนอะไรยังไงดีนะคะ อาจจะเป็นคนในที่ทำงานของคุณได้ นะคะ อืม น่าจะมีการเคยคุยกันบ้างนะคะ แต่ว่าอาจจะมีการขาดการติดต่อกันไปนะคะ แล้วตัวเขาเองเนี่ยก็ค่อนข้างจะมองว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงนะคะ มีเด็กๆเนาะ ก็มาสนใจคุณเหมือนกัน อาจจะเป็นคนที่อายุเท่ากันหรือว่าเด็กกว่าได้นะคะ บางคนเนี่ยก็กล้าๆกลัวๆนะคะ ที่จะเข้ามาทักทายเข้ามาคุยกับคุณนะคะ คือจริงๆแล้วเนี่ยมีคนสนใจคุณน่ะค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะคะ เป็นได้ทั้งคนที่โตกว่าอายุเท่ากันหรือว่าคนที่เด็กกว่า ได้หมดเลยนะคะ ทีนี้แต่ละคนเนี่ยเขาก็มองว่าคุณเองอะ เป็นคนมีเสน่ห์ เป็นคนที่เหมือนก็คุยได้แต่ว่าไม่แบบคุยกับคนอื่นได้แต่ว่าไม่ได้ชัดเจนหรือว่าตกลงปลงใจกับใครอะนะคะ แล้วก็คนที่ชอบคุณเนี่ยเขาก็มักจะมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ perfect เป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำงาน เป็นคนที่เจ้านายรัก เป็นคนที่ หน้าตาดีนะคะ มีเสน่ห์ ใครๆก็สนใจ ใครๆก็ชอบอะไรประมาณนี้เลยนะคะ ถามถึงลักษณะนิสัยนะคะของคนที่ชอบคุณเนี่ย เขาก็จะเป็นคนที่ชอบแบบส่องดูคุณอยู่เงียบๆนะคะ ทำเหมือนว่าไม่ได้รู้สึกอะไรอะไรประมาณนี้ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ชอบการสังสรรค์เข้าสังคมนะคะ แล้วบางทีคุยกับคุณอาจจะมีทีเล่นทีจริง จนบางทีคุณก็สับสนว่าเอ้าแล้วเขาคิดอะไรกับคุณหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นเหมือนแบบ เนิบๆเข้ามาในชีวิตคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวค่ะ อืม <laughs> เนียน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 เนิบเนิบๆเข้ามาอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นคนที่แสดงออกค่อนข้างที่จะเหมือนจะเปิดเผยเนาะ บางทีคุณก็รู้สึกแบบ อืม ยังไงก็ดูเปิดเผยนะ แต่ว่าแบบด้วยความทีเล่นทีจริงเนาะ บางทีเราก็ดูไม่ออกว่าอันนี้เรื่องจริงปะเนี่ย <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้มาดูลัคนาราศีนะคะว่าเป็นเป็นอะไรได้บ้างเนาะ อย่างที่บอกนะคะ ก็อาจจะเป็นคนธาตุลมหรือว่าธาตุดินได้นะคะ ซึ่งธาตุลมกับธาตุดินเนี่ยก็จะค่อนข้างเด่นนะคะ แล้วก็มีราศีเมถุนนะคะ เอ่อ ราศี เมษนะคะ ที่ค่อนข้างจะเด่นเลย อืม ส่วนใหญ่ก็จะเป็นธาตุดินกับธาตุลมนะคะ พฤษภกันมังกรนะคะ เมถุนตุลกุมเนาะ ทีนี้เรามาดูคำแนะนำดีกว่านะคะว่าแล้วกับคนที่แอบชอบของคุณหรือ เอ่อ มีใจให้คุณเนี่ย คุณจะยังไงกับเขาดีนะคะ อืม น่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวข้องกันกับเรื่องการงานของคุณนะคะ หรือว่าแบบคนที่เป็นคนที่เด็กกว่าอย่างเงี้ย ก็ น่าจะเป็นคนที่เหมือนแบบอยู่ในกลุ่มทำงานเดียวกับคุณ หรือว่าเป็นคนที่คุณแบบว่าต้องเป็นคนเทรนเขาอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ค่อนข้างแบบมีความเกี่ยวข้องกันทางงาน ทางความสัมพันธ์ ทางเพื่อนฝูง อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยอาจจะมีคนที่แบบ มาสนิทใกล้ชิดเขาเหมือนกัน แล้วคือ แล้วคือบางทีคุณก็อาจจะมีอารมณ์ว่า ทำไมเขาคุยกันเยอะอะ อะไรประมาณนี้เนาะ อาจจะมีความแบบ สงสัยทำไมเธอคุยกันเยอะล่ะ อะไรประมาณนี้ แล้วถ้าเธอคุยกับฉันเนี่ย มันเรื่องจริงหรือเปล่าทีเล่นทีจริงแบบนี้ อะไรประมาณนี้นะคะ อาจจะมีการเริ่มต้น การคุยกันมากขึ้นได้นะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะในเนี้ยมีความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย ก็เป็นไปได้ว่าแบบ ความสัมพันธ์อาจจะ ไม่แบบมีความสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะอยู่แล้วอะไรประมาณนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าความสัมพันธ์อาจจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบทำให้ได้มีการพูดคุยกันมากขึ้นหรือว่าอาจจะมีใครบางคนเนี้ยได้เพิ่งแบบจบความสัมพันธ์ไปแล้วคนคนนี้ที่ชอบคุณอย่างเงี้ยเข้ามาแล้วก็เลยอาจจะได้แบบมีการพูดคุยกันได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้ได้นะคะก็ถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะหรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะเราพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบาย สวัสดีค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะหรือว่ากองนี้นะคะเราก็มาดูกันนะคะว่าใครกันที่แอบชอบคุณอยู่นะคะ โอ้ เป็นเด็กน้อยน่ารักได้นะคะ คนที่แบบว่าอายุเท่าๆกันหรือว่าเด็กกว่าคุณหรือว่าแบบมีนิสัยที่ค่อนข้างที่จะเด็กได้ นะคะ ขอดูต่อ อืมอายุเท่ากันหรือว่าเด็กกว่าคุณได้นะคะน่าจะมีพลังงานของธาตุลมนะคะ ตุลกุมเมถุนนะคะ พลังงานของคนที่เป็นเด็กกว่าค่อนข้างเยอะนะ อืม ธาตุน้ำก็ได้นะคะกรกฎพิจิกมีนทีนี้คนคนนี้เนี่ยน่าจะ เป็นคนที่เหมือน แบบกล้าๆกลัวๆเวลาที่จะต้องคุยกับคุณนะคะเหมือนอยากเข้ามาคุยแต่ก็แบบไม่แน่ใจว่ายังไงแล้วก็น่าจะเป็นคนที่เก็บตัวแล้วก็มีความกังวลค่อนข้างสูงเป็นคนที่แบบว่าอาจจะค่อนข้างที่จะคิดมากได้นะคะ พลังงานธาตุดินก็มีนะ อืม เป็นคนที่น่าจะผ่านเรื่องราวนะคะอะไรมาในชีวิตค่อนข้างเยอะแล้วก็มีความเหนื่อยมีความล้ากับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในชีวิตนะคะอาจจะเป็นคนที่มีคนอยากจะมาดูแลเยอะเนาะแบบว่าคนนู้นแบบเป็นคนแบบน่าเอ็นดูอะไรประมาณนี้ค่ะใครๆก็อยากที่จะแบบเข้ามาดูแลเข้ามา เข้ามาคุยด้วยอะไรประมาณนี้ มีการคิดถึงอดีตค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน เป็นคนแบบ น่าจะมีความคิดมากระดับหนึ่งเลยนะคะ ค่อนข้างมีความคิดมาก เก็บทุกอย่างเก็บเงียบเก็บไว้เป็นความลับ ไม่ค่อยเปิดเผยไม่ค่อยพูดอะไรสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ เวลาคุยกับคุณก็จะแบบกล้าๆกลัวๆไม่รู้ว่าจะยังไงดี นะคะ บางทีอ่ะก็แสดงออกแบบเป็นคนสนุกสนานร่าเริงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอเข้ามาในถึงเรื่องของความรักหรือความชอบ หรือแบบความแอบชอบของเขาที่มีกับคุณอย่างเงี้ย เขาก็จะมีความแบบ ไม่ค่อยกล้าสักเท่าไหร่ ไม่รู้ว่าจะมองอนาคตระหว่างคุณกับเขาเป็นยังไง เป็นแบบไหน ไม่ค่อยกล้าที่จะทำอะไร กลัวเรื่องที่จะต้องมีการทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มองคุณว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ใครๆก็สนใจ ใครๆก็น่าจะชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยเหมือนแบบไม่มั่นใจในตัวเอง คิดว่าแบบไม่น่ามีโอกาสหรอกอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็พยายามเหมือนกันอยากที่จะมีความกล้าที่จะพูดกับคุณตรงๆเหมือนกันว่าเออจริงๆอะรู้สึกยังไง อะไรประมาณนี้ แล้วก็เขาเป็นคนที่ ค่อนข้างแบบ มีความ มีความอบอุ่นนะคะ อืมเป็นคนที่ค่อนข้างมีความอบอุ่น แบบ คือพอมาเข้าใน part ของความรักความสัมพันธ์เนี้ยเขาก็จะดูแบบดูเหมือนเป็นผู้ใหญ่ดูแบบมีความอบอุ่นให้ อะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เขาค่อนข้างมีความคิดเยอะเหมือนกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มองไปซะทุกอย่างทุกหนทางว่าแบบอะไรเป็นไปได้ไหมกับคุณจะเป็นไปได้ไหมนะคะ อืม เป็นคนที่เป็นคนที่แบบน่าจะเป็นเด็กแต่มีความเป็นผู้ใหญ่ เป็นคนที่กลัวการโดนปฏิเสธก็เลยไม่กล้าที่จะพูดอะไรมาก อะไรประมาณนี้อะค่ะ อืมแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนแบบถ้ามองไม่เห็นโอกาสอย่างเงี้ยเขาก็เลือกที่จะหันหลังแล้วไปดีกว่า อะไรประมาณนี้เลยคือแบบก็จริงจังอืมเป็นคนที่แบบดูเหมือนไม่อะไรแต่ว่าเป็นคนที่ค่อนข้างจริงจังกับชีวิตอยู่พอสมควรเลย นะคะทีนี้มาถามถึงพลังงานเนอะลัคนาราศีนะคะว่าแบบเออมีธาตุอะไรบ้างนะคะธาตุที่เราเห็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นธาตุน้ำกับธาตุดินแล้วก็ธาตุไฟจริงๆก็จะครบแล้วเนาะ <laughs> อืมแต่ก็จะมีพลังงานธาตุลมนะคะธาตุน้ำ ธาตุไฟเนอะที่เยอะนะคะธาตุลมนะคะก็จะมีตุลกุมเมถุนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยที่เห็นชัดๆใน Major Arcana ก็จะเป็น ก็จะเป็นราศีกุมด้วยนะคะแล้วก็ธาตุน้ำก็มีนะคะกรกฎพิจิกมีนที่เห็นก็จะเป็นราศีมีนที่ค่อนข้างเด่น นะคะ แล้วก็ ธาตุไฟ นะคะ เมษสิงห์ธนูทีนี้เรามาดูคำแนะนำกันนะคะว่า แล้วยังไงล่ะ ดูเขาแบบไม่กล้าที่จะพูดไม่กล้าที่จะคุยสักเท่าไหร่อะนะคะไม่ค่อยกล้าที่จะแสดงออก ทีนี้คำแนะนำนะคะว่า แล้วคุณจะอย่างไรดีล่ะ อืมไพ่คำแนะนำให้คุณนะคะ ก็คือคุณน่ะเหมาะสมที่จะมีความรักที่ดีนะคะ มีความสุข มีสุขภาพที่ดี นะคะ แล้วก็ตอนนี้คือถ้าคุณสงสัยใคร อะไรอย่างเงี้ย อาจจะแบบมีการ เออ ได้พูดคุยกับเขาบ้าง มีการไปคุยกับเขาบ้างอะไรนะ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ แล้วก็ ให้จัดสรร เวลาให้ดีนะคะ แล้วก็แบบอาจจะต้องใจเย็นนิดนึง เพราะคนนี้เขาค่อนข้างที่จะช้าเนาะ แล้วก็ให้ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นว่าแบบบางทีคุณก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ นะคะ แล้วก็พยายามคิดบวกเข้าไว้นะคะ ถ้าแบบคุณสนใจคนนี้แต่ว่าแบบมีคนอื่นก็มาคุยอะไรประมาณเนี้ย ก็แบบว่า คือแต่ละคนเนี้ยเขาก็อาจจะมีโอกาสได้คุยอะไรที่ไม่เหมือนกัน อะไรที่มันแตกต่างกัน นะคะ ก็แบบให้ใจเย็นนะคะ แล้วก็ถ้าคุณเองก็ขาดความมั่นใจที่จะคุยกับเขาอย่างเงี้ย ก็ลองแบบลองพูดหน้ากระจกดูหรือว่าแบบลองคิดดูว่าเออควรจะคุยกับเขาแบบไหนดีนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จริงๆแล้วคนคนนี้ค่ะ เขาก็ยังแบบน่าจะมีความเป็นเด็กอยู่ แล้วก็อาจจะต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ ก็อาจจะต้องปล่อยให้เขาเนี่ยได้เรียนรู้กับชีวิตของเขาด้วยนะคะ แล้วก็ทุกๆอย่างเนี่ยมันก็จะ พัฒนาไปในทางที่ดีขึ้นได้ในช่วงเมษายนอะไรประมาณนี้เนาะ ในช่วงฤดูร้อนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สองเนาะ ก็ถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย สวัสดีค่ะ สำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ หรือว่ากองนี้นะคะ เราก็มาดูกันนะคะ ว่าใครกันที่แอบชอบคุณอยู่นะคะ คนคนนี้นะคะ น่าจะเป็นคนที่ มุ่งมั่นในเรื่องของ การงาน ค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีอดีตอยู่เหมือนกันเนาะ สมดุลพยายามที่จะสมดุลชีวิตตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ คนคนนี้ เป็นคนที่น่าจะมีอดีตเพิ่งที่แบบเจ็บปวดมา แล้วก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าพักกายพักใจ แล้วก็พยายามที่จะโฟกัสกับเรื่องของการงาน ค่อนข้างที่จะมาก เพราะว่าอาจจะมีความเหนื่อยในเรื่องของความสัมพันธ์ นะคะ อู้แต่แต่เขาแอบแอบชอบคุณนะ <laughs> ขอดูก่อนนะคะ อืม เขาน่าจะจบกับอะไรมาในอดีตนะคะ แล้วตอนนี้ก็เลยเหมือนแบบ ค่อนข้างที่จะนิ่งอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการงานของคุณก็ได้นะคะเขาแบบพยายามที่จะโฟกัสกับเรื่องของ การงานแล้วก็พยายามที่จะ move on นะคะ ก็เลยมีใจให้คุณอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะแล้วก็ตัวเขาเองอะยัง อืมเขาเรียกว่าเหมือน ยังสมดุลชีวิตตัวเองอะค่ะแบบไม่ค่อยได้ดีสักเท่าไหร่ก็เลยเหมือน เหมือนแบบยังจัดการกับชีวิตตัวเองไม่ค่อยได้กับความรู้สึกตัวเองไม่ค่อยได้ณตอนนี้อะไรประมาณเนี้ยค่ะก็เลยยังไม่ได้มีการเริ่มอะไรกับคุณ ประมาณนั้นนะเนาะ อืม เป็นคนที่ก็พูดคุยกับคุณค่อนข้างที่จะ เปิดเผยนะคะ อืม เหมือนแบบก็คุยกับคุณเจอคุณก็คุยกับคุณได้อะไรประมาณนี้อะนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแอบส่องคุณเยอะอยู่เหมือนกัน อืม ทีเนี้ยเขาอะแอบชอบคุณใช่ไหมคะ แต่ว่าเรื่องของอดีตของเขาที่เขาเพิ่งจบมาเนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่มันพัวพันหรือเป็นสิ่งที่ทำให้เขาอาจจะต้องมีการกลับไปคุยกับคนก่อนอะไรประมาณเนี้ยเนาะ อืมแต่ทีเนี้ยเขาก็พยายามที่จะมองถึงอนาคตนะคะว่าในความสัมพันธ์อะของคุณกับเขาเนี่ยมันจะเป็นไปได้ไหมอะไรยังไง คนคนเนี้ยค่อนข้างแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะมีความวุ่นวายสับสนวุ่นวายในชีวิตค่อนข้างที่จะเยอะอะนะคะ อืมแต่เขาก็แบบพยายามที่จะโฟกัสกับเรื่องการงานแบบพยายามที่จะโอเคฉันเหนื่อยกับความสัมพันธ์ตอนนี้ฉันมาทุ่มเทกับการงานก่อนแล้วทีนี้ก็มีคุณเข้ามาแล้วก็แบบเออก็อยากคุยแต่ว่าอดีตมันก็อาจจะมีอะไรพัวพันที่ทำให้เขาต้องไปคุยแต่เขาก็มองถึงอนาคตว่าแล้วเขากับคุณจะเป็นยังไงได้อะไรประมาณเนี้ยค่ะมันค่อนข้างอีรุงตุงนางนิดนึง เนาะ อืมเขาค่อนข้างเป็นคนเปิดเผย นะคะแล้วก็พยายามที่จะแบบตัดสินใจอะไรที่มันค่อนข้างอยากที่จะให้ให้มีความชัดเจน นะคะ อืม แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะเป็นคนที่แบบชอบ เป็นผู้นำชอบในการควบคุมความสัมพันธ์มากกว่าที่จะเป็นคนถูกนำ อะไรประมาณนั้น อืม นะคะ แล้วก็อาจจะเปิดเผยมาก ซะจนบางทีเราก็ไม่รู้ว่าอู้ยังไง อะไรประมาณนี้แบบ เขาเรียกว่าเป็นเหมือนแบบ เป็นคนเปิดเผยมี มีความ ชอบพูดชอบคุยอะไรประมาณนี้ได้นะคะอืม แล้วก็ถ้ามาดูถึงเรื่องของพลังงานธาตุลัคนาราศีนะคะ ที่เราเห็นเด่นๆเนี่ย ก็จะเป็นธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูเนาะ ราศีที่เห็นเนี่ยก็จะมีราศีธนูนะคะ มีราศีพิจิก ราศีเมษ นะคะ ที่ค่อนข้างจะเด่นมีราศีมีนด้วย นะคะ แล้วก็มีราศีกันได้ด้วย ราศีสิงห์ เอ่อ ธาตุไฟคือเด่นแบบ มาก <laughs> นะคะ คือคนคนนี้เขาน่าจะยังไม่ได้แบบว่า ทำอะไรแบบว่าเริ่มในการสานสัมพันธ์อะไรกับคุณเท่าไหร่หรอก แต่ว่าเขาก็มีความสนใจคุณอยู่นะคะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ย น่าจะเป็นคนที่มีความโตกว่าคุณได้ นะคะ อืม ทีนี้มาดูคำแนะนำนะคะ ว่าเอาแล้วคุณยังไงดี นะคะ ก็ให้คุณโฟกัสที่ตัวเองค่ะ <laughs> ให้คุณโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็ให้ความสำคัญกับตัวเองนะคะ แล้วก็เหมือนแบบมองทุกอย่างเป็นความรักที่ไม่ต้องมีเงื่อนไข นะคะ แล้วก็อาจจะมีการพูดคุยอะไรกับเขาบ้าง เขาน่าจะเป็นคนที่ให้คำแนะนำกับคุณได้ดีในเรื่องของการงานนะคะ หรือว่าในเรื่องของการปรึกษาชีวิตต่างๆนะคะ แล้วก็เหมือนกับคนคนนี้คุณก็ ประมาณว่า ให้เขา จัดการกับชีวิตของเขาไปอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คุณก็มาโฟกัสที่ตัวเองแบบว่าสร้างความสงบให้กับตัวเองรักตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็มองเขาแบบด้วยความรักอะไรประมาณนี้ แล้วก็ คือให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นหลักอะค่ะ คำแนะนำให้คุณนะเนาะ อืม คือเหมือนก็แบบปล่อยให้เขาใช้ชีวิตของเขาไป แล้วคุณก็เป็นตัวของตัวเองเข้าไว้ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของอาหารการ ทานอาหารอะไรต่างๆบ้างอะไรเงี้ย แบบดูแลสุขภาพของตัวเองนะคะ แล้วก็คนคนนี้ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีกับคุณได้ เวลาคุณมีอะไรก็ปรึกษาเขาได้ หรือว่าแบบต้องการความช่วยเหลืออะไรก็คุยกับเขาได้ อะไรประมาณนี้นะคะ อืม เป็นช่วงเวลาที่คุณค่อนข้างน่าจะต้องดูแลในเรื่องของสุขภาพคุณด้วยนะคะ จากคำแนะนำที่เห็นเนาะ ทั้งเรื่องของการออกกำลังกาย แล้วก็เรื่องของอาหารต่างๆนะคะ ให้พยายามช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพนิดนึงแล้วกันเนาะ แล้วก็พยายามคิดบวกเข้าไว้ค่ะ อืม พยายามสงบจิตสงบใจคิดบวกเข้าไว้ แล้วก็พยายามปล่อยพลังงานลบออกมาพยายามสร้างพลังงานบวกให้กับตัวเอง อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ ก็ถ้าชอบการอ่านไพ่ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กด share กันให้ด้วยนะคะ หรือถ้าอยากดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้ที่ Facebook Fanpage ค่ะ เราพบกันใหม่โอกาสหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บาย